สวัสดีครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้า เพิ่นถามกันมาหลายอยู่หม่องใดว่าติ อยู่ถนนใหญ่ครับพี่น้อง นี่ เบิ่งป้ายรถครับ แยกพยัคฆภูมิ เลี้ยวซ้ายไปสตึก เลี้ยวขวาสิไปมหาสารคาม คันตรงไปพุทไธสง อันนี้คือกลับรถมาแล้วครับพี่น้อง จารย์หลอยมาจากพุ้นละ มาจากสารคามพุ้นละนะครับ ก็ออกมานี่ เลี้ยวซ้ายกลับรถมานี่ นี่ครับ เวทีสิตั้งอยู่ซื่อนี่ครับพี่น้อง มา เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายสู่พี่น้องฟังก่อน เพิ่นถามมาหลายว่า สถานที่งานอยู่สี่แยกถนนใหญ่หม่องใดน้อ ว่าซั่น เอา เดี๋ยวจารย์หลอยก็บอกพี่น้อง นี่ครับ เวทีเฮาอยู่นี่ครับ นี่ครับ มองไปเห็นเวทีกำลังตั้งกันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นงานอะไรละเนี่ย เป็นงานบุญบ่ คือจั่งใดนี่ล่ะ คือจั่งงานเพิ่นฉลองอีหยังสักอย่างนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเบิ่ง ปึ๊บ เลี้ยวเข้ามาทางนี้ แต่ว่าทางหมอลำเข้าทางใดล่ะบัดนี้ ห่วย บ่แม่น โอ้ เข้าทางหน้า เอา เดี๋ยวขออนุญาตถอยอีกก่อน เนี่ย มีรถมาทางหลังอีก รถผู้ใดขอโทษนะครับเด้อ เอาเข้าไปก่อน ผมก็เลี้ยวเข้าผิดทาง นี่ครับ สถานที่งานอะไรเนี่ย ป้าย อ่านว่ากัน พยัคฆ์นครนาคราช นี่ครับ เพิ่นมีพญานาคใหญ่อยู่นี่นะครับ แนมเห็นพญานาคเขียวๆ นี่แม่นเลยครับ หม่องงานมื้อนี้นะครับ เพิ่นบวงสรวงบูชาบ่ พญาอันนาคราชนะครับ หรือว่าพญานาคนี่แหละนะครับ โอ้ ดีโดมาแล้วเว้ย <laughs> มาแล้ว ดีโดกับเบลมาแล้ว ไล่คนค่อยมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ติดสี่แยกใหญ่อีหลีเด้อครับเด้อ เลี้ยวซ้ายไปสตึก หม่องจารย์หลอยไปเอาปลานั่น หม่องไปเอาปลาอยู่กับน้องตะวันนั่น หม่องไปเอาปลามาขายนั่นพี่น้อง นะครับ คันเลี้ยวขวาก็สิไปสารคาม ตรงไปกับพุทไธสงนะครับ แต่ว่าทางหลังทางพี้นั่น ทางพี้สิทางเมือบ้าน มื้ออื่นสิกลับทางพี้นะครับ กลับไปเกษตร ไปสุวรรณ ไปยโส นี่นะครับ พญานาคใหญ่นี่ครับ เพิ่นสิบวงสรวงบูชานะครับ เพิ่นก็เลยมีงานมื้อนี้นะครับ จัดงาน โอ้ สถานที่กว้างอีหลีพี่น้องครับ หม่องพักหม่องเซาเฮามื้อนี้บ่ต้องห่วงเลย กว้างขวางดีนะครับ สาธุเด้อปู่พญานาคาเด้อ ลูกหลานมาร้องมาลำมื้อนี้นะครับ ให้โชคๆ หมานๆ พี้เพิ่นหม่องเพิ่นพิธี ประลำพิธีเพิ่นพี่น้องนะครับ หม่องประลำพิธีเพิ่นนะครับ งานใหญ่ งานใหญ่ ให้ลูกให้หลาน คนฮักคนหอมหลายๆ เด้อ ปู่พญานาคานะครับ ไปลำไสกะให้ได้งานตลอดนะครับ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเด้อปู่เด้อ เอา โชคๆ หมานๆ คนฮักคนหอม ได้ทิปได้มาลัยหลายๆ หากินหมานๆ คล่องๆ นะครับ สถานที่ในงานนะครับ นี่ แม่ค้าแม่ขายก็กำลัง ตั้งฮ้านตั้งนี่นะครับ เวทีเฮาก็นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ตั้งเวทีแล้ว ถึงหน้างานแล้วนะครับ โอ้ย จารย์โดน เอาดึกดึก จารย์โดนดึก นี่ครับหน้าเวทีเฮา ทีมงานกำลังขึ้นโครงกลางบ่ โครงสลิงกับโครงคานไฟหน้านะครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว สถานที่กว้างขวางจริงๆ นะครับ ไลฟ์สดมานำทางพี่น้องว่า โอ้ย มื้อนี้หม่องทำการแสดงกว้างแฮงเพิ่นว่านะครับ แม่นความเพิ่นอีหลีนะครับ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็เพิ่นว่าสี่แยกยโสว่าติ <laughs> จารย์ลอยเอิ้นแยกสตึกหม่องนี่ <laughs> แยกที่จะไปสตึกนะครับ สิเข้าใจเจ้าของเองดอกว่า แต่ว่าพี่น้องผู้เพิ่นอยู่พื้นที่นี่เพิ่นก็ว่าสี่แยกยโสนะครับ คันสี่แยกยโสเขาเจ้าก็คือว่าหม่องนี้เลยนะครับเนาะ เอา จารย์ลอยมาเอาปลาประจำ ตะกี้มาเอาปลาดุกปลาค่อไปขายอยู่นำน้องตะวัน ก็มานี่ มาฮอดนี่ก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ประมาณ 10 กว่าโลก็ฮอดนะครับ แยกชุมพลนะครับ ออกจากนี่ไปนี่ปึ๊บ ประมาณ 10 กิโลก็ฮอดแยกชุมพลบุรี หม่องที่เขาเจ้าขายปลาหลายๆ นะครับ จารย์ลอยไปเอาอยู่หั่นประจำนะครับ น้องตะวันเพิ่นขายปลาอยู่หั่น เอา ฮอดแล้วหน้าเวที ทีมงานก็กำลังทำงานกันนะครับ ตู้เครื่องเสียงก็กำลังสิลงนะครับ เวทีก็แล้วแล้วล่ะนะครับ ตู้เครื่องเสียงกำลังจะขนลงนะครับ อเมเจอร์กำลังจะเคลื่อนย้ายตู้ลงครับ เครื่องปั่นไฟก็มาฮอดแล้วนะครับ เครื่องปั่นไฟมาถึงแล้วนะครับ ตู้ลำโพงก็กำลังจะยกลงนะครับ หลังฮ้านเป็นจั่งใด ฮ้อนอีหลีได้บ่นี่ แดดขนาดยังวะ แล้วว่าลงจากรถไปนี่สิเป็นหยัง สิบ่ฮ้อนซวยพุ่นติซะเด้ <laughs> หลังเวทีนะครับ ก็กว้างแฮงอยู่นะครับ หม่องอยู่หม่องเซาหลาย บ่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานก็มีหม่องพักหม่องเซาพร้อมตั๊วนี่ มีหลังคา มีหยัง เออ เข้าท่า เข้าท่า หม่องพักหม่องเซาเฮาโอเคเลยนะครับ รถบัส รถอันนี้ก็จอดได้สบายครับ ทีมงานน้องๆ แดนเซอร์ พักเซากันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ แม่นหยังเนาะ เด็กน้อยหมู่นี้เนาะ คือม่วนแต่ลูก ขี่รถระวังล้มเด้ออีหล่าเอ้ย ทีมงานไลฟ์สดก็มาถึงแล้วนี่ ปอเป้เพลินอีสานมาแล้ว โอ้ มีหนองน้ำด้วยตรงนี้ มีหนองสระหนองน้ำด้วย หาที่จอดก่อน โอ้ย ทำเลที่ตั้งดีมากเลยวันนี้ จอดนี่ละ ข้างรถตู้นี่ละ เอา ขออนุญาตเอานำกันกับรถตู้นี่ละ เฮามานี่ แฟบเข้านี่เลย ไปพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้วนะครับ กว้างขวางจริงๆ เลย สถานที่วันนี้ ได้การ ได้การ ก็ได้จังซี่สู่งาน โอ้ แจ๋วเลยนะครับ ว้า อะไรดากมาฮอดไวแท้วะ อะไรดากมาฮอดใส่ละอิสราเอล ไปแล้ว เมือบ้านต่อเลยแม่นบ่เฮา เท่านั้นตั๊วเนาะ ออกเดินทางกลับบ้านต่อเลย มันมอทางเมือบ้านแล้วเด้ทางนี่ โอ้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มื้อนี้ ทางด้านครัว สวัสดีครับ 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 มาฮอดจอดถึง ไล่กันมาทันพอดีเลย มื้ออื่นกลับศรีสะเกษบ่ แน่นอนเลยบ่
มื้อก่อน โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็สิกลับเขมราฐคือกันล่ะนี่ ขึ้นไปเกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ ยโสธร ป๊าดโธ่ อากาศ อยู่ทางหลังนี่เย็นดีอยู่เด้ล่ะ ลมหอบแดด รถตู้นี่ก็จะเป็นรถตู้ทีมงานน้องๆ แดนเซอร์นะครับ มาฮอดมาถึงกันแล้ว โอ้ แดนเซอร์นี่เป็นนางเอกได้พุ้นตั๊วนี่ มา สวัสดีค่ะ ห้วย เป็นนางเอกได้พุ้นตั๊วนี่ บ่ธรรมดาตั๊วเนี่ย แดนเซอร์ทีมนี่คือมีแต่ผู้สวยๆ แท้เนาะ ให้เป็นนางเอกได้พุ้นตั๊วนี่ คือบ่พี่น้อง หันหน้ามาเบิ่งกันดู โอ้ย คืออยู่เด้อพี่น้องนี่ เป็นนางเอกได้พุ้นเด้นี่ เนาะ เต้นแถวหน้าเลยเด้อ อันนั้นก็งามคือกันล่ะนะ งาม สวยเลย <laughs> น้องอีหยัง ชื่อน้องหยัง เดี๋ยวมาถามก่อน น้องอะไรคะ
น้องบิวตี้
น้องบิวตี้ โอ้ย เป็นนางเอกได้พุ้นตั๊วนี่ น้องบิวตี้นี่ อายุเท่าไหร่แล้วลูก 21 โอ้ เป็นสาวแล้ว เต็มตัวแล้ว 21 แล้ว อยู่จังหวัดอะไร อุดรธานี อ๋อ ทีมแดนเซอร์อุดรเนาะ โอ้ เป็นนางเอกซะ ปีหน้าเป็นนางเอกเด้อ
ร้องเพลงบ่เป็น
ว้าย ร้องเพลงบ่เป็น ลำก็บ่เป็นติซั่น กันว่าซั่น เต้นอย่างเดียว เอาเป็นนางเอกเต้นซะเนาะ โอเคค่ะ น้องบิวตี้จากอุดร น่ารัก น่ารัก ทีมแดนเซอร์นะครับ เบิ่งหน่วยก้านละเป็นนางเอกได้พุ้นนี่ ป๊าดโธ่ แดดหลายเนาะ จนดำเบิดเนาะ เอา
มันดำอยู่แล้วพ่อ
แม่นบ่ สมัย โอเคครับ สมัยครับ ถูกต้องเลย มันดำอยู่แล้ว มา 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 หยอกลูกหยอกเต้าไปซะละ โอ้ เสือกจองใส่กับรถเลย ย่านลม กับเวทีเฮา โอ้ย ชุด เอเล่เลยชุด ถึงแล้วจ้า บรรยากาศหน้างานหลังงานจ้า สวัสดีครับอ้าย อ้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายครับ มิตรรักแฟนเพลงครับอ้ายครับ ครับ โอ้ยเนาะ แม่ใหญ่เจ้ย อ่ะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ สย สย นะครับ
วันนี้แสดงฟรีครับ
ครับผม สย สย คืออะไรครับ
อ๋อ
เออ นั่นนะครับ
เสี้ยน เสี้ยน
เสี้ยน เสี้ยน
อีส้มหกเสี้ยน
โอ้ยเนาะ โอเคครับ
โอ้ย กกลิ้นของแข็ง
กกลิ้นแข็งแล้วแม่ใหญ่เจ้ย
เบิ่งผู้บ่าวฉันแน่พูด
พูดว่าผู้บ่าวบ่นั่น ทางไหน โอ้พี่
ลูกสาว
โอ้ย มีแต่ผู้บ่าว บ่
ถามแล้วเบิ่งไปยัง
หากินบ่ซ้ำนี่เตี่ย
ต่ออายุได้ 10 ปี
โอ้ย โอเค มันๆ ซะนะ โอเคครับพี่น้องครับ เว้านัวหัวม่วนหลังเวทีนะครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว คลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำ เอ้า แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องนะครับ ถึงแล้วสถานที่วันนี้นะครับ